วันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่เป็นวันที่22ธันวาคม2531ที่บอกไว้ก็เพือ่อจะได้ทราบว่าบันทึกเมื่อไรสำหรับตอนที่แล้วมาไปยักยังอยู่แค่สวรรค์ชั้นดาวดิงเพ่ได้พูดกันถึงอนิสงส์แห่งการสร้างสลา ในการสร้างชอบฟาข้นนาวสุธรรมารวมค,ความว่าบรรดาผู้ชายอกสามศอกที่คิดว่าจะจะหลายกับผู้หญิงนั้นไม่แน่นอนนักในเรื่องนี้ปรากฏว่าผู้หญิงจะหลายกว่าผู้ชายแต่ว่าตอนที่พูดไปนั้นข้ามไปตอนหนึ่งนั่นคืออันิสงสองคืการสร้างสระปกณีหรืบอบ่อน้ํา เป็นอันว่าเมื่อท่านสามามคนช่วยกันขุดจากน้ำแล้วขุดบ่อน้ำได้น้ำใสสะอาดและเป็นที่กินที่อาบที่ล้างหน้าของท่านผู้เดินทางสร้างความสุขสบายให้เกิดขึ้นตอนนั้นก็ปรากฏว่ามีพัญญาคนที่สองของท่านมาขมานพบ คนนี้ไม่ทําเกี่ยวกับสลามีความรู้สึกว่าเวลานี้สามีกับเพื่อนทําบุญทำกุศลท่า้างทางไปสวรรค์แต่ว่าไม่ชวนผู้หญิงร่วมด้วยเห็นจยกเข็ดผู้หญิงแต่การเข็ดผู้หญิงหรือไม่เข็ดเป็นเรื่องของท่านเราในฐานะเป็นหน้าที่เขาวัญญา เมื่อสามีเราก็ต้องดีด้วยเมื่อสามีดีเราก็ต้องดีด้วยเมื่อสามีรวยเราก็รวยด้วยเมื่อสามีจะไปสวรรค์เราก็ต้องไปด้วยเราจะไปอยู่กับท่านได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องขนาวัวนนี้ทำก่อนเอ็นอเป็นว่าท่านสุนันทานีตามระวัติไม่มีปากไม่มีเสียง ปากมีเสียงมีแต่ก็ไม่พูดทาสาม,มีรำคาญถ้ยายะว่ากันไปทีปัญญาทั้งสามคือท่านสุธรรมาท่านสุนันทาท่านสุจิตราสามท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหญิงที่มีความสงบสงี่ยมมากแต่ว่าท่านสุชาดามีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นญาติก,กับท่านขับสามีคือมาคมานพ ถ้ามีความรู้สึกว่าตนเป็นคนสวยก็คงจะหยิ่งในความสวยในเมื่อถือตัวว่าเป็นญาติด้วยถือตนว,ว่าเป็นคนสวยมากกว่าเขาด้วยก็คงจะมีลีลาทำให้สามีมารำคาญถ้าพิจารณาตามเรื่องแล้วที่ท่านมาเขมานบร,าร,รําคาญสตรีเบื่อสตรีก็คงจะเป็นท่านผู้ชาดาเป็นเหตุ ฉนันท่านสุชาดานคนนี้ไม่ปรารบเรื่องบุญเรื่องกุศลใดๆทั้งหมดต้องการอย่างเดียวแต่งตัวสวยสดงดงามหวังจะบำรุงบำงเรือสามมีด้วยกามารมณ์และก็ดูผลข้างหน้าต่อไปอย่าเพิ่งไปนินทาท่านทั้งหมดนี้ท่านไปนิพพานหมดแล้วนี่เราพูดกันถังตอนต้น รวมความว่าเมื่อท่านท่าน,นสุนันทาท่านเห็นว่าสามีหุดสะน้ำเป็นที่กินที่อาบเป็นที่เล่นของคนผู้เดินทางมีความสุขท่านก็มารำพึงว่าการมีต้นไม้พักพ่อนมีความสุขร่มเย็นก็ดีมีแท่นนั่งก็ดีมีสลาพักก็ดี แต่ก็ยังขาดดีดีหนึ่งนั่นคือความอิ่มถ้าอิ่มด้วยก็จะดีมากฉะนั้นท่านสุนันทาจึงสั่งให้คนสร้างสวนจ้างเข้ามาสร้างสวนเอาสวนผลไม้ผลไม้ทุกประเภทที่คนนิยมเวลานั้นมาปลูกข้างๆสะทั้งหมดเป็นสวนใหญ่มาก แล้วก็บรุงรักษาอย่างดีตั้งคนตั้งเวรักษาไว้เพื่อผลประโยชน์คือคนเดินทางไปมาเมื่อได้พักผ่อนแล้วก็ได้กินผลไม้บนน้ำผลไม้มีความอิ่มอิ่ม,มน้ำสํำราญบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ไม่ดีเสียงแห้งมาตั้งแต่เช้าวันนี้จะไปได้ทังไหนก็ไม่ทราบ <c oughs> แล้พูดก็กลัวกันปากไม่ดี <c oughs> เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วผลประโยชน์ก็เป็นไปตามนั้นคือว่าท่านสุนันทาไม่เคยเก็บเงินไม่เคยจ็บทองปล่อยเป็นสวนสาธารณะก็เป็นที่ชอบใจของคนเดินทางคนเดินทางที่มาพักบริโภคเองบ้างแลาสำหรับคนนี้ต้องมีการแถมนั่นก็คือแถมว่าก่อนที่จะกลับ ก็คิดถึงสามีที่บ้านบ้างคิดถึงพัญญาที่บ้านบ้างคิดถึงลูกบ้างคิดถึงหลานบ้างคิดถึงคนรักบ้างก็เก็บผลไม้ที่ตนชอบใจถี่ว่าดีที่สุดไปฝากไปฝังก,กันท่านสุนันททายก็ทราบเหตุนี้เป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ว่านถือว่าทําเป็นทานอะไรก็ตามถ้าเป็นความสุขของบุคคลผู้รับก็มีความพอใจ นีอานิสงที่นั่นท่านสุสทันนันทายจะลึงได้คือเมื่อท่านตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลก <c oughs> มีวิมานสวยสดงดงามเป็นที่อยู่นี่เพราะผลให้การสร้างสวนสร้างสวนผลไม้นี่ก็มีวิมานเหมือนกัน ฉันั้นบรรดาท่านพุทตบริษัททุกท่านที่นำต้นไม้มีผลก็ดีนำต้นไม้ที่ไม่มีผลก็ดีให้ปลูกเป็นสาธารณประโยชน์ในที่ต่างๆก็ดีในวัดก็ตามอันนี้สงฆ์ของท่านคือก็คือจะมีวิมานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกตัวอย่างท่านสุนันทา สำหรับท่านสุนันทานอกจากมีวิมานเป็นที่ชอบใจของตนในชอบใจเขาพว้คนอื่นแล้ววิมานสวยมากใหญ่โตมากนอกจากนั้นผลที่สร้างสวนสุนันทาก็มีสวนสุนันทาปรากฏขึ้นบนสวรรค์ั่้นดาวดึงสถิวโลก <c oughs> ใกล้ๆกับสาป,ปุกรณีเขาท่ามาขมานบกับเพื่อน ท่านมาเข้ามานบก,กับเพื่อนสร้างสระเป็นเหตุให้ได้สระปุกรณีบนสวรรค์ชั้นดาวถึงสติวโลกเป็นที่เล่นเป็นที่สำราญของบรรดาเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายนอกจากนั้นสวนสุนันทาที่ปรากฏว่ามีผลไม้คลิปทุกอย่างตามที่เทวดาและพรหมทั้งหลายหรือว่าบรรดาคนทั้งหลายคนทนทั้งหลายต้องการ มีทุกอย่างแล้วก็มีความสวยสดชืงามเป็นพิเศษสว่วนนี้ไปที่หน้ารื่นรมของเทวดาทางฟ้าทั้งหมดปรากฏว่าเทวดาและนางฟ้าชอบไปไปบันเทิงมีความสุขมีความไปรื่นเริงกันน้วไปเที่ยวไปเที่ยวีนสวนพรนันทากันเป็นปกติมีความสุขมากเมื่อไปเที่ยวแล้วก็อาบน้ําในสระโบกรณีที่นที่ชอบใจ บางครั้งเท่าสกกะคือพระอินที่แก่มาขมานพก็พาบริวารของท่านไปเที่ยวสวนสุนันทาเหมือนกันเป็นว่าสวนสุนันสวนสุนันทาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเทวดานางฟ้าทั้งหลายเป็นแดนแห่งความสุขนี่แหละบรรดาท่านพุทธวิัยสัตทำอะไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สร้างวิหารานัทาน ไม่ได้สร้างโบสถ์ไม่ได้สร้างวิหารการ,รเรียนแต่ว่าทำสวนผลไม้ให้บุคคลทั้งหลายได้กินได้บริโภคมีความสุขเป็นสวนสธนาธารณะเราก็มีวิมานเหมือนกันส่วนที่จะแถมให้ก็คือว่าเกิดขึ้นไปเทวดาเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าก็จะมีสวนทิพย์เป็นที่รื่นเริงใจอย่างกับสวนสัน,นทา เป็นอันว่าท่านสุนันทาพัญญาคนที่สองก็มีสิทธิ์ไปสวรรค์ชั้นดาวดิงสเกวโลกต่อมาท่านสุจิตราท่านสุจิตรานี้เป็นพัญญาคนที่สามท่านสุจิตราก็มานั่งนึกในใจว่าท่านมาคมานบซึ่งเป็นสามีสร้างเสนา ลูกต้นไม้สร้างแท่นหินกุสะทำแล้วแล้วก็เป็นบุญสาธารประโยชน์ทัานท่านธุธรมรมาก็มีความฉลาดสร้างข้าฟ้าสวมเหมาสลาหลังนั้นทั้งหมดเป็นของธุธรรมมาแต่ผู้เดียวแต่นีสมได้ทุกคนท่านนี้ก็เรื่องการมีเขียนชื่อกัไกัน เขียนชื่อถือเสลาที่กติทีโบทีวิาหารบางทีบางวัดถ้งว่าใครออกเงินมากต้งเขียนชื่อคนนั้นเขียนนามสกุลคนนั้นบางท่านที่ออกเงินได้น้อยไม่มีชื่อก็อาจจะโกรธทั้งนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบรัตว์โปรดทราบว่าโยอย่าโกรธเขาชื่อในเมืองมนุษย์จะเป็นชื่อของใครก็ตาม แต่ว่าอาน,นิสงส์ทุกท่านยอมได้เหมือนกันตัวอย่างท่านมาขมานบสร้างสลาหลังเดียวสามสิบสามคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาหมดทั้งสามสิบสามคนมีวิมานคนละหลังทั้งทั้งที่สลาหลังนั้นชื่อสามสิบสามคนไม่มีเลยเป็นชื่อของท่านสุธรรมมาคนเดียว ผู้ที่ร่วมสร้างคือช่างก็ไปเกิดเป็นเทวดามีนามว่าเอราวัณเทพบรมุตมีวิมานแผมหนึ่งหลังไม่กันไม่ต้องรวมกับใครท่านวัตกีคือนายช่างก็ไปเกิดเป็นวิศนุกรรมเทพบุตมีวิมานหนึ่งหลังไม่กันนี่รวมความว้าชื่อของท่านสุธรรมาชื่อเดียวแต่วิมานได้ได้ไดจริงสิบห้าหลัง ต่อมาท่านสุธรรมายเองไม่ไปเกิดเป็นนางฟ้าก็ปรากฏว่ามีวิมานอีกหนึ่งหลังเจ้าของชื่อเจ้าของชอบฟ้าก็มีวิมานหนึ่งหลังเหมือนกันดังนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านและลูกหลานทุกคนที่สร้างแล้วทําแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อก็อย่าไปสนใจเรื่องชื่อสนใจเรื่องศรัทธาเป็นสำคัญ ศรัทธาเรามีแล้วเราบริจาคแล้วเราทําแล้วอย่างนี้อีิสงคย่ว่ายังไงก็ตามอริสงจะได้กับเราสยู่เสมอกกรงความว่าท่านสุจิตราก็คิดคิดว่าเมื่อท่านสุธรรมามีชอบฟ้าสวมไปกับสามีได้เมื่อท่านสุนันทามีสวนผลไม้ก็ไปกับสามีได้ร่วมกับสามี ทั้งทั้งที่ไม่ต้องขออนุญาตที่หาเองเวลานั้นที่มากกว่าต้องซื้อไปที่ป่าจาัดสรนที่เองไม่ต้องขออนุญาตสามีก็ทำสวนท่านสุจิตราก็คิดว่าอีกแถบหนึ่งของสระมันยังไม่มีสวนแต่คนเรามาได้พักผ่อนสบายอาบน้ำมีความสุขเดินเล่นในสวน แต่ถ้าว่าถ้าได้ทัดทรงดอกไม้กรอดมดอกไม้หอมๆเอาดอกไม้ไปนั่งดูบ้างทัดทรงบ้างติดหน้าบ้างติดอกบ้างอย่างนี้ความสุขจะเพิ่มพูนขึ้นเพราะเครื่องประดับยิงได้สั่งสร้างทำสวนขึ้นสวนหนึ่งเป็นสวนดอกไม้โดยเฉพาะจัดสรรดอกไม้ที่ดีแสนดีเท่าที่มีในเวลานั้น รวงความว่าจัดไม้ดอกไม้ทุกประเภทถ้าคนเราไม่แน่นอนนักคนนั้นชอบอย่างนี้คนนี้ชอบอย่างนั้นมีไว้ให้ทุกอย่างเมื่อดอกไม้งามสะรั่งออกครบก็ไปที่ชื่นใจของคนมานั่งปุ๊บเห็นปั๊บชื่นใจแล้วต่อมาก็อาบน้ำาอาท่ามีความสบายพักผ่อนแล้วลุกก็เดินไปเก็บผลไม้กินมีความสุข เมื่อท่านสุจิตราสร้างสวนดอกไม้ขึ้นเป็นที่รื่นรมของคนอันนี้สงที่ท่านจะดึงได้คือว่าตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์เช่นเดาดึงสัตวโลกเหมือนกันอันนี้สงที่สร้างสวนดอกไม้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้วิมานหนึ่งหลังสวยสดงดงามเหมือนกันใหญ่โตน่าอยู่ไม่แพ้ปัญญาทั้งสอง <c oughs> แล้วก็นอกจากนั้นก็มีสวนส,สุจิตราเกิดขึ้นเป็นสวนสวรรค์ข้างๆสาบุครณีเป็นที่ยินดีเป็นที่ชอบใจพระเทวดาและนางฟ้าทั้งหมดสวนนี้ปรากฏว่าจะมีนางฟ้าบำรุงทั้งสองสวนนี้นะสวนสุนันทายก็ดีสวนพิจิตราก็ดีจะมีฟ้านางฟ้าบำรงเป็นปกติ สำหรับนางฟ้าที่บำรงสวนบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านบางคนคิดว่าเราปลูกต้นไม้ในวัดแล้วก็เราปลูกต้นไม้ดอกในวัดต้นไม้พีผลกินในวัดหรือในที่สาธารณะแต่ว่าที่สาธารณะกับที่วัดนี่ไม่ได้สงต่างกันเพราะวัดเป็นเขตของสองเป็นเขตในพุทธศาสนาเป็นพุทธเขต เป็นที่อยู่ของผู้สส <c oughs> <c oughs> <ك> <ك> ทรงศีลทรงธรรมก็ว่าท่านสร้างให้เป็นที่อยู่ของผู้ทรงศีลทรงธรรมแต่ผู้อยู่จะทรงศีลทรงธรรมตามที่ืะไม่นั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่จริงๆและบรรดาต่ารพุทธศาสนิกชนอุทิศตรงเพื่อพระพุทธศาสนาจริงจัดว่าเป็นของสงฆ์โดยตรงเป็นของพระพุทธศาสนาโดยตรง การไปซ่อมแซมวัดก็ดีบำรุงวัดก็ดีสร้างวัดก็ดีสร้างสวนผลไม้ในวัดก็ดีสร้างสวนดอกไม้ในวัดก็ดีก็ชื่อเป็นผู้มีส่วนบำรุงพิหารฐทานที่ว่าร่วมในการสร้างวิหารรฐทานให้ร่วมกันกุฏิวิหารเป็นที่อยู่มีความสุขสวนดอกไม้ทําอิ่มน้ำสำําราญมีความสุขเป็นส่วนหนึ่งของวิหารฐทาน ดอกไม้สร้างความชื่นใจก็ขึ้นมีความสุขเป็นของเรื่องถึ่กกันฉะ <c oughs> นั้นอาน,นิสงส์การสร้างในเขตของวัดก็เหมือนกับท่านอินทกะถวายทานแด่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอาน,นิสงส์มากอย่างนั้นสำหรับสวนสา,าธารณะดรรดาท่านพุทธบริษัทใครก็ได้คนมีศิลมีธรรมใช้ก็ได้ คนมีศีลมีธรรมดีมั่งก็พร่องก็แพ่งมั่งใช้ก็ได้คนไร้ศีลไร้ธรรมใช้ก็ได้ฉะนั้นอริสงจึงไม่เหมือนกันอริสงที่จะพึงได้ก็คือเหมือนอังกุละเทพบุตรแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าเลือกเฉพาะผลใหญ่อย่างเดียวจงเลือกทั้งผลเล็กและผลใหญ่สิ่งใดใกล้มือคว้าไว้ก่อน แห้หมายความว่าท่าสวนสาธารณะเขามีขึ้นเขาต้องการต้นไม้เขาต้องการดอกไม้เราก็ไปร่วมกับเขาอย่าลืมว่าข้าวแต่ละจานย่อมมีค่าข้าวหนึ่งกระมังใหญ่ก็มีค่าถ้าว่าข้าวแต่ละจานจานไม่จะน้อยกระมังแต่หลายๆจานข้าวก็สามารถเต็มกระมังได้ชั้นใดบุญกุศลที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ำบุญกับสวนสาธารณะรที่สาธารประโยชน์ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในเขตสงฆ์แต่ว่ามีโอกาสทําบ่อยๆก็เชื่อว่าจะเป็นการสั่งสมบุญให้เต็มที่ได้เหมือนกันอย่างที่พระเจ้าทรงตัดว่าน้ำฝนตกที่รายัดทะยาดสามารถทําพัชจนะให้เต็มได้ชั้นใดบุญกุศลที่ทําแล้วไซแม้แต่ครั้งละน้อยจะน้อยแต่ว่าทำบ่อย ก็สามารถจะทําให้บุญบารมีของเราเต็มบริบูรณ์ได้ฉะนั้นขอทุกคนจงอย่าเลือกเฉพาะที่สงอย่างเดียวส่วนใดที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่จํากัดหมายความเป็นสาธารณะให้ทําด้วยน้อยกว่าเอามากกว่าเอาอย่างนี้เราจะไม่เสียทีในการเกิด เพราะว่าตำวัดวาต่างๆก็ไม่แน่นักนานๆถ้าจะปลูกต้นไม้สักทีอาจจะมีหลายๆวัดต้นไม้เ้าท่านเต็มแล้วไปปลูกก็ไม่มีที่ปลูกฉะนั้นถ้าท้าวี่ที่ศาสนามีที่ไหนเขาชวนที่ไหนไปที่นั่นมันก็เป็นปันจจัยของความสุขนอกจากความสวยสดงามแล้วให้ความสุขกับคนที่เห็นคนที่ได้ใช้ได้ดมได้กินผลอย่างนี้ถือเป็นทาน เสียงมันคอยคิดจะเปยๆไปแล้วบรรดารท่านพุทธบริษัทวันนี้คอไม่ดีแต่เช้าเพราะว่าต่อไปมีเวลาสักหกนาทีก็ขอพูดเรื่องพัญญาคนที่สี่คือนางสุชาดานางสุชาดาได้ไม่เอาเรื่องบุญถือว่าเรามีผัวต้องการความเป็นผัว เราจนเมียต้องบำรุงหัวให้มีความสุขนั่นเองกาม,มารมแต่งตัวสวยๆสร้างความให้สุขจิตให้เกิดแก่หัวเวลากลับมาบ้านแต่คนที่เมียอารมณ์อย่างนี้ก็จะมีอารมณ์อิจฉาทิษยาคนอื่นไม่ได้เป็นของธรรมดาอาจจะค่อนอาจจะแค่อาจจะแงาอาจจะสร้างความรังคันให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ขเข้าใจว่าตัวสวย ความจริงความสวยสดงดงามของร่างกายนี่มันไม่ทนและก็มันไม่แท้เพราะร่างกายมีส่วนของความสกปรกผิวพันธ์ที่คิดว่าสวยมันก็สวยไม่จริงมันดีไปเดี๋ยวเดียวมันก็สกปรกโสโครก <c oughs> ส่วนภายในของร่างกายทุกคนมีสภาพเหมือนกันหมดมีแต่สิ่งสกปรกโสโครกถ้าร่างกายก็เหลาเย,ยือแก่เหี่ยวลงไปทุกวันทุกวัน ความเบื่อหน่ายของราอ่างกายก็ย่อมีนี่เถึงเหตุะนี้กำมังที่มาเข้ามานบยังมีความเบื่อหน่ายในสติคิดว่าชาติหน้ามาันต้องการจะครบเมื่อนางสุชาดามีความประมาทอย่างนั้นจะลืมนบันดาเจาพพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามัจจุน็อปมาโทมัจจุนระทงังความประมาทเป็นทางของความตาย นางสุชาดานี่ประมาทมากความสวยช่วยคนไม่ได้หลงความสวยมากเท่าไรมีทุกข์มากเท่านั้นหลงความหลงความสวยมากเท่าไรก็มีความเร่าร้อนมากเท่านั้นขั้นสุดท้ายปายหลังจะมีอารมณ์เต็มเลยความทุกข์เพราะความสวยมันลดตัวไป <c oughs> เมื่อเธอประมาทตายจากความเป็นคน ก็ไม่ได้เป็นนางฟ้ากับเขาไปเกิดเป็นลูกช่างหมอท่านมาเข้ามานกับหร,หรือว่าพระอินทร์ท่านกับพิจารณาว่าเมียสามเมียตามมาแล้วแต่น้องแก้วสุชาดาหายไปไหนท่านก็ใช้กำลังการใจที่เป็นทิพย์สอดใส่หาไปก็พบว่าปรากฏว่าน,นางสุชาดาไปเคยเปน็นนกยาง ไปเกิดเปน็นนกยางไปย่องน้ำตกแตกตกแตกน้ำตื้นๆหาปลากินท่านพระอิน์ก็ไปทรมานให้นกยางรู้จักรักษาสิลห้าแสดงองค์ให้ทราบว่าฉันคือพระอินทร์หรือว่ามาคมานกเป็นสามีของเธอในชาติก่อนเวลานี้สามพันญาเพื่อฝี่คนใยกันเป็นพันญาฉันก็ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงแล้ว แต่น้องแก้วก็มีความสวยสดงามเป็นนกยางขาวสวยมากแต่ไม่ไหวมาหากินแบบนี้มันเป็นบาปสอนให้นางนกยางรู้จักรักษาชิ้นห้าไม่ทำปาณาธิบาต <c oughs> นางนกยางก็เชื่อหาอาหารมันยากเมื่อหาอาหารไม่ได้ตามต้องการร่างกายก็พร้อมลงพร้อมลงพร้อมลง คนที่สุดก็ดตายในฐานะที่เป็นนกปีศินก็ไปเกิดเป็นลูกสาวในช่างหมอเป็นกาวดีมีคนร่ำรวยในที่สุดพระอินทร์ท่านก็ไป,แป,แ,ปแปลงตัวไปเอาเอาทองทาลุฟักหนักเท่าตัวคนไปถามว่าใครรู้จักสินห้าบ้างเป็นอันว่าคนทั้งหมดในแถวนั้นตะบนนั้นเมืองนั้นทั้งเมืองไม่มีใครรู้จักสินห้า แต่ว่ารุษาในช่างหมออาศัยที่เคยมีสินห้าเป็นแต่นกกย่างอารมณ์เดิมปรายกฏยังจําได้นึกออกนิบาร,รมีมปติดตามคนสุก็อตอบว่าฉันรักษารู้จักสินห้าให้กําลังรักษาสินห้าอยู่ท่านมาขมานพจึงให้สมตูมารับทองคำนุาท่าลูากซักหนักเท่าตัวคน เอาไปไว้กินไมว้ใช้บอกว่าจะได้เป็นสมบัติเรื่องเรื่องตัวต่อไปจนรักษาสินเนีห้ขาดแล้วก็แสดงตัวว่าฉันคือพระอินทร์เคยเป็นสามีของเธอในการก่อนให้ตั้งใจทําบุญเจ้าเพื่อจะเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงด้วยกันเมื่อลูกสาวในทั้งหม้อตายใจชาตินั้นก็ไปเกิดเป็นลูกอสูรลูกอสูรน,นี่เดินอสูรพวกนี้เดินทีเดียวอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลก ต่อมาเมื่อเทวดาไปอยู่ใหม่มีบารมีสู้ไม่ได้ก็ลงต่ำลงมาหน่อยในเมื่อไปอยู่ในเขตอสูรก็ไม่สามารถจะบบกันได้อีกพระอ,อินทร์ก็ต้องแปลงเป็นอสูรแก่ในขณะที่เท้าอสูรผู้เป็นพ่อประกาศหาสามีให้กดูกสาวให้ลดูกสาวเลือกสามีก็เป็นอันว่าเธอเลือกใครก็ดูแล้วแสนแล้วก็ไม่ชอบใจ มาเจออาสน์แก่ซึ่งเป็นคู่เก่าคือพระอินเขาแล้วใช้กระชอบโยนพมลัยให้เมื่อพระอินรับพมรมลัยแล้วก็คว้าขโมยขึ้นรถขับหนีทันทีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าอาสู์จะรู้เข้าเพราะไม่พายายามกกันบรรดาอาสู์นั้งหลายเ่านั้นแปลกใจและปาบต่างพากันโกรธแต่โกรธพอจยาเข้าเขตชิมพีก็ถูกขุดต่อต้านไม่สามารถจะมาได้ มนที่สุดจะอินทา้งอพาสุชาดามาไว้ในเวชจันทวิมานเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเรามาอย่างนี้ก็จําก็คิดตามก็แล้วกันว่าทําแบบไหนมันดีทําแบบไหนไม่ดีไอแบบอดตัวหลงตัวสวยแบบนี้เกิดเปน็นนกยางชอบไหมความจริงนกยางก็สวยดีผิวขาวไม่ต้องฟอกสบู่ไม่ต้อ,องทาแป้งมันจะอบตัว ไม่ต้องอาบน้ำนมขาวตลอดการถ้าแม่ขนเก่าจะหลุดไปขนใหม่ออกมาก็ขาวชอบไหมถ้าชอบเอาแบบสุชาดาสมัยหลงความสวยถ้าต้องการมีสุขรักษาชิ้นห้ากัหบดสิบบรรดาท่านพุทธบริษัทพูดมากไม่ได้แล้วเวลาหรือสามสิบนาทีก็หมดเวลาที่ต่างไว้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี